ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผมJuniorG5เหมือนเดิมนะก็วันนี้ก็เราจะลองมาอัดคลิปดูอีกทีหนึ่งก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะพื้นที่ของ RV ผมมันมากเกินไปมันก็เลยอาจจะ ส่งผลแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะลอง ทำดูนะครับว่าคลิปมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับก็ ลืมบอกทุกคนไปว่าผมเสริมทับไปประมาณ6 6 6 64กว่า64นั่นแหละ64กว่านะครับก็ประมาณนี้นี่ก็ขายไปโอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปกดดูนะครับก็4เกมไหมครับ ประมาณนี้นะครับ4เกม เกมไทยคือ Nottingham Forest นักเตะมันนี่หน่อยก็ต้องสลับกันลงครับผม เปลี่ยนไปเล่นแป๊บๆนึงนะครับ โอเคไม่เป็นไรกดเลย โอ้โหโดนนำละ1-0โอเคไล่เสมอมาได้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใช่ป่ะแล้วก็ปึ๊บโอเค แบ็กซ้าย ยังไอ อาจารย์ยังนะ โอเคเราชนะมาได้ครับด้วยสกอร์3-2นะครับโอเค โอเคก็ดีดีดี นะครับ กดต่อครับเกมที่2โอ้คริสตัลพาเลซเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ระดับ4แสดงว่าไม่ธรรมดาเนี่ยคริสตัลพาเลซ โอ้โหโดนขนาดนี้ ไป ลงเลยฮะ คริสตัลพาเลซนี้ คริสตัลเผื่อคริสตัลพาเลซไม่เอาใหญ่เลย What the hell แต่ผมคิดว่าเราทำเต็มที่แล้ว มันเล่นยากจริงครับมันเป็นทีมเล็กเนาะเราน่าจะเล่นยากนิดนึงต้องพยายามหาวิธีครับ ว่าเราต้องทำยังไง นี่ปึ๊บมาตัวจริงกลับมาแล้วครับผม ไป เกมที่ 3 หรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าคลิปก่อนมาลงไอ้ตรงนั้นทำไม ผมก็ยังงงอยู่เลย แต่เดี๋ยวรอดูกันว่าไอ้วันเนี้ยว่ามันจะลงแบบไอ้แบบไหน ก็อาการป่วยผมก็ดีขึ้น อะไรก็ดีขึ้นหมดละ น่าจะปกติละ ใช่ ประมาณนั้น <coughs> ก็ต้องเปลี่ยนสควอตไปแล้วว่านักเตะมันหนึ่งเลยมันเหนื่อยง่ายครับ โอเค แค่เสมอ เกมท้ายเป็นไอ้นั่นบ้านนอตติงแฮม โอเคนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผม มา ไป ลุย ตอนนี้เราแค่รักษาไม่ให้ทีมตกชั้นก็โอเคแล้วครับ โอเค ปัญหาคือนักเตะเหนื่อยง่ายไปหน่อย เดี๋ยวต้องดูว่าคนไหนที่พลังออไม่อะไรนะ ไม่บวกคือผมจะโละทิ้งเลย ตามสเต็ปผม โอเค เปลี่ยนได้ไปอีกคน เปลี่ยนไม่ได้แล้ว โอเค ไว้ที่เสมอมาได้ โอเค ก็สรุปประมาณนี้ครับผม ก็เราก็ไม่ใช่ เราก็ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับผม ก็ประมาณนี้ อันดับพรีเมียร์ลีกก็จ่าฝูงเป็นสเปอร์ อันดับ 2 เป็นคริสตัลพาเลซ คริสตัลพาเลซนี่คือม้ามืดมาก อันดับ 3 เป็นอาร์เซนอล อันดับ 4 เป็นซิตี้ อันดับ 5 เป็นลิเวอร์พูล อันดับ 6 เป็นเชลซี อันดับ 7 เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผม อันดับดาวซัลโวเป็นหลุยส์ ดิอาซนะครับ แต่ว่าก็มีนักเตะเรามาอยู่คือ มันชื่อวะ นั่นแหละ เป็นคนอะนะ นักเตะเราคนเนี้ยคือยิงไป 6 ประตูครับผม อยู่อันดับ 7 นะครับ ดาวแอสซิสต์คือนักเตะเราเอง เป็นนักเตะที่เราซื้อมาจากบาร์เซโลนา ก็เป็นดาวแอสซิสต์อยู่ในช่วงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วน FA ครับเราน่าจะตกรอบไปแล้ว ใช่ ตกรอบไปแล้ว แชมเปี้ยนชิพก็ยังไม่มีอะไรครับผม มีเบอร์ลี่เนี่ยที่เป็นจ่าฝูงอาจจะมีสิทธิ์เลื่อนชั้นครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็มีเสียงแทรกต้องขออภัยด้วย ก็เจอกันนะครับผม See you again next time. Goodbye.